ยังคงมีการปะทะกันเกิดขึ้นด้านชายแดนไทย กับเมียนมาที่จังหวัดตากนะคะแล้วก็ทำให้คนในฝั่งไทยได้รับผลกระทบหลังจากที่ทหารกะเหรี่ยง KNU กับกองกำลัง PDF ยังคงยิงตอบโต้กับทหารเมียนมาในพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดค่ะมีกระสุนปืนข้ามมาตกในเขตไทยหลายนัด รถยนต์ของชาวบ้านห้วยมหาวงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเสียหายจากกระสุนปืนที่ข้ามมาตกในไทยค่ะหลังจากกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU ร่วมกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF โจมตีที่มั่นทหารเมียนมาจนทำให้ปะทะกันอย่างหนักเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง 20 นาฬิกาค่ะ นอกจากรถยนต์เมื่อสักครู่แล้วกระสุนที่ล้ำแดนเข้ามายังทำให้ท่อน้ำสังกะสีในบ้านอีกอย่างน้อย2หลังเสียหาย ราษฎรที่อาศัยใกล้ชายแดนพยายามจะหลบไปหาสถานที่ที่ปลอดภัยบางคนต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ การโจมตีเกิดขึ้นช่วงบ่ายวานนี้ ทหารกะเหรี่ยง KNU กับกองกำลัง PDF ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตรและขนาด 40 มิลลิเมตรแบบ M79 รวมทั้งอาวุธประจำกายระดมยิงใส่ที่ตั้งของทหารเมียนมา ทหารเมียนมาตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตรยิงสกัด ไม่ให้ฝ่ายต่อต้านเข้าประชิดฐานที่มั่น ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีทางอากาศด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้มีชาวกะเหรี่ยงถูกกระสุนปืนบาดเจ็บ 3 คนชาวบ้านช่วยกันนำข้ามแม่น้ำเมยเข้ามารักษาในเขตประเทศไทยโดยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ทหารไทยและตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ